คนดวงเฮงจุดประทัด หนึ่งหมื่น นัดแก้บนไอ้ไข่ ไม่ลืมเลขเด็ดงวด สิบหก พฤษภาคม หกสี่ คนดวงเฮงเดินทางจุดประทัด หนึ่งหมื่น นัด เพื่อแก้บนไอ้ไข่ วัดศรีทรงธรรมพร้อมส่องเลขเด็ดขันน้ำมนต์กลับไปเสี่ยงโชคงวด สิบหก พฤษภาคม หกสี่ ที่วัดศรีทรงธรรม บ้านหนองก้า หมู่ที่ หก ตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เจ้าอาวาสได้สร้างศาลาหลังใหม่ให้กับไอ้ไข่รุ่นบันดาลทรัพย์ เพื่อให้ชาวบ้านเดินทางมากราบไหว้ ขอพรขอโชคลาภจากไอ้ไข่ โดยคนที่มาขอพรส่วนใหญ่และส่วนมากจะพบกับความสำเร็จ ขณะที่หลายคนต้องเดินทางกลับมาแก้บนกันเป็นจำนวนมาก ส่วนบางคนมาขอให้ประกอบธุรกิจรุ่งเรือง ก็สำเร็จมาแก้บนจุดประทัดหมื่นนัดถวาย แต่ช่วงนี้ชาวบ้านที่เคยเดินทางมาก็บางตาลงเนื่องจากสาเหตุการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ได้มีผู้โชคดีเดินทางมาแก้บนจุดประทัด หนึ่งหมื่น นัด หลังจุดแล้วไม่ลืมส่องเลขหางประทัดคือ สองห้า สี่สองสอง ขณะที่พระอาจารย์ลงมือจุดธูปเสี่ยงโชค ที่มือไอ้ไข่เองมีเลข สี่เจ็ดหก ส่วนขันน้ำมนต์ที่ทำต่อหน้าไอ้ไข่รุ่นบันดาลทรัพย์มีเลข เจ็ด เก้า สาม สอง ตามสายตา แล้วแต่จะเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง รักษาสุขภาพนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์